มาจ้าทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นหลังสวนนะจ๊ะ เบิ่งนะกะพามาชมต้น ต้นอีหยังน้อนี่ บุ๋มบ่รู้ชื่อว่าภาษาไทยว่าต้นอะไรนะคะ แต่ว่าหน่วยเขาแซ่บคักจ้ะ นี่นะคะ หมากอันนี้จ้า นี่ค่ะ บ้านบุ๋มเอิ้นหมากตั้งแรงหรือว่าอีหมากอีหยังบุละจ้ะนี่ แต่ว่าจะพามาชมผลมันนะคะ นี่จ้ะ เบิ่งเด้อค่ะ คิดว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ใหญ่นะคะทุกคน เพราะว่าเบิ่งเด้อค่ะ บักอย่างใหญ่เลย ส่วนพันธุ์นี้ พันธุ์นี้บุ๋มคิดว่าเป็นคนละสายพันธุ์นะคะ เบิ่งค่ะ ก็คือเขาน้อยๆจ้ะ นั่นนะสุกแล้วก็มี เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่จ้ะทุกคน ส่วนพันธุ์อันต้นอันนี้ก็คือลูกเขาสิน้อยๆจังซี่จ้ะ กล่องมันบ่โฟกัสเนาะค่ะ ลูกเขาสิน้อยๆจังซี่ แต่ว่าข้างในนี่นะคะ เบิ่งเด้อจ้านี่ค่ะ สุกแล้วจ้าทุกคน ตอนแรกนึกว่าสิบ่ได้กินต้นนี้ ว่าเขาทำไมถึงเหลืองแท้ บุ๋มก็เลยเอาลงอันนั้นดินนี่จ้ะ ก็เลยเอาลงดินเขาก็เริ่มเขียวขึ้นมา ซื่นขึ้นมามั่งแล้ว โอ้แต่ว่าก็มีหน่วยสุกอยู่แล้วจ้ะ ปาดปาดปาด เดี๋ยวจะยกให้ดูนะคะนี่ค่ะ หมากอันนี้เด้อจ้ะ นี่จ้า เดี๋ยวจะชิมให้เบิ่งเด้อค่ะ มันสุกแล้ว อืม หวานจ้ะ แซ่บจ้ะ นี่ค่ะ มีอยู่สองต้น มีพันธุ์ใหญ่พันธุ์น้อยจ้ะ นี่จ้ะทุกคน บุ๋มข้ามมาอีกฝั่งจะให้ดู นี่ค่ะ ใส่เบิ่งแต่ว่าอันทากกับปะนันเด้อค่ะ ทากก็ชอบ อุ้ย โดนซื่อๆกันล่วงจ้ะ แสดงว่าเขาสุก เริ่มสุก โอ้ย เบิ่งเด้อจ้ะทุกคนค่ะ น่าจะเก็บค่ะ เก็บบัดเทอนี้ อันนั้นก็คิดว่ายังอยู่ เบิ่งเด้อจ้ะ ดกอยู่นะคะ นี่จ้ะส่วนข้างล่างกะเขากำลังเขียว ชุ่มชื่นจ้ะ อ๋อได้กินสองหน่วยแล้วจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะผู้ใดหัวซื้ออหย่าง ช่วยบอกด้วยนะคะ พูน่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะเบริ่มเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นพันน้อยอันนู้นเป็นพันใหญ่ เบิ่งเด้อค่ะ นี่จ้ะทุกคนพาทุกคนมา ชมต้นบักพริกเด้อจ้านี่ค่ะแดดห่อนมาสองสามมือ แดดเริ่มร้อน อากาศห่อนสองมือ หนาวสิบมือประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะ ถ้าห่อนนี่ก็ห่อนจนจนจุก หนาวนี่ก็หนาวจนจุกเหมือนกันจ้ะ อันนี้ก็คือมะพริกของเรา นี่ค่ะ อาการต้นเหลืองนี่ก็คงจะเป็นแบบ แดดบ่พอประมาณนี้ละจ้ะ นี่นะคะพริก อันนี้ก็พริก นี่จ้ะ พาชมสวนพริกนะคะ นี่จ้ะทุกคน ถ้าอากาศร้อนขึ้นมาอีกจักนิดนึงบ่มว่าก็คงจะดีนะคะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็ ดอกกระดกอยู่ค่ะ ดอกเริ่มดก ดอกเริ่มดกเริ่มแบบ ขยายช่วงข้างๆนี่ค่ะปกตินี่สิมีแต่ ต้นสูงจนเทินแบบนี้จ้ะ เพราะว่าน้องทากกินนะคะ น้องทากจัดการช่วงล่างเด้อค่ะ นี่ค่ะ ส่วนต้นนี่ก็ ติดลูกแล้วค่ะนี่จ้ะ นี่ค่ะ อันนี้กับฝนกำลังตกเด้อค่ะแต่ว่า ก็เย็นแล้วทุ่มหนึ่งแล้วค่ะแต่ผมก็คืออยากจะ นี่นะคะทุกคน วิธีคนติดสวนก็จั่งซี้ละจ้ะ นี่ค่ะ อันนู้นก็น้องบูของเรา น้องหมาบลูคุณค่ะ น้องบูบ่ไปไสดอกค่ะ ถ้าบุ๋มออกเดินออกจากบ้านนางก็สิออกนำค่ะ อันนี้ก็คือป่าละเมาะหลังบ้านนะคะ จักว่าอีหยังแน่จ้ะทุกคน นี่คือตู้เย็น ตู้เย็นใหญ่ๆหลังบ้าน ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวสักพักบุ๋มก็สิเฮ็ดซุ้มจ้ะ เพราะว่าถ้าอากาศฝนตกอย่างนี้บ่ไหวค่ะ คือสิบ่ได้กิน คือสิบ่ได้กินมะมะเขือเทศหรอกค่ะ ถ้าอากาศเป็นอย่างนี้นะคะ นี่จ้ะ อันนี้ก็คือคุณตู่ของเรา ข้าวโพดกับมี่มั่งเป็นประปรายนะคะ มะพริกก็ยำยอมจุดๆจ้ะ โอ้ย เป็นหน่วยเหรอตัวค่ะทุกคน อันนี้ก็คือกะเหรี่ยงนะคะ เห็นชัดๆเลยว่าเป็นกะเหรี่ยงนี่ค่ะ ใบเขาจะลักษณะนี้ ส่วนอันนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นไอ้พริกชี้ฟ้านะคะ นี่ค่ะ อืม พี่น้องจะพริกติด อันนี้ก็บ่เหลือจากทากค่ะทุกคน ไม่เหลือจากทาก นี่ค่ะ วิถีคนบ้าปลูกก็เฮ็ดไปเด้อค่ะ อันนี้ก็คือทำซุ้มให้น้องพริกนะคะทุกคน นี่ค่ะ เพราะว่า คิดว่าเขาสิได้แบบฮ้อนๆเนี่ยจักหน่อยจังสิค่ะ เขาก็สิโตเร็ว คิดประมาณนี้จ้ะ ก็คือลองดูนะคะ อันนี้ผมเพิ่งทำเมื่อวาน เมื่อวานทำเมื่อวานกับลุงช่วงช่วงเช้าๆจ้ะ ก่อนที่เราจะทำบ้านกัน เราก็ทำเสียงดังบ่ได้เด้อค่ะ แต่เช้าเฮาก็เฮ็ดสวนก่อนสองเฒ่า นี่ค่ะ ก็พอปันเล่นขายของจ้ะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่จ้า อันนี้ก็ผลงานน้องทากเด้อค่ะ ฟักทอง น้องทากเอาฟักทองไปกิน คักขนาดจ้ะ นี่ค่ะ เหลืองกับปะนัน ติดกับปะนันกะ แล้วแต่ แล้วแต่ตาม ตามที่เขาจะโตเลยค่ะ นี่จ้ะ ถ้าติดลูกเราก็ได้กิน บ่ติดลูกเฮาก็บ่ได้กิน ก็คิดซะว่าส่ำนั้นล่ะจ้ะ หรือว่าบุ๋มจอบดุโพดบ่ค่ะ จอบดุโพดบ่ นี่จ้ะ อันนี้ซุ่มหมักพริกนี่ก็คือการทดลองนะคะทุกคน ตอนแรกว่าสิคลุมให้หมดจ้ะ แต่ว่าเฮามีพลาสติกอยู่ส่ำนี้เฮาก็คลุมส่ำนี้ล่ะ มีหลังคามันก็ร้อนเหมือนกันนะคะ ก็คิดประมาณนี้จ้ะ ก็กะว่าเขาเจริญเติบโตดี เฮาค่อยมารื้อออกประมาณนี้ค่ะ นี่จ้า ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า